บิ๊กโจ๊กนะครับเปิดใจหากลูกน้องเนี่ยทำผิดก็ไม่ละเว้นแต่มั่นใจทีมงานเนี่ยชี้ไม่หนักใจย้ำไม่ใช่แคนดิเดตผบ.ตร.นะครับจากกระแสข่าวนะครับที่วันนี้นะครับทางตำรวจสอทนะครับหรือตำรวจ PCT เนี่ยได้บุกค้นนะครับบ้านหลังหนึ่งซึ่งแน่นอนครับว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของบิ๊กโจ๊กซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ก็เข้าไปตรวจค้นยังไม่มีความผิดอะไรแต่ว่ามีการเชื่อมโยงบอกว่าลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยเข้าไปพัวพันกับเรื่องของสิ่งพนันผิดกฎหมายซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันนะครับล่าสุดนี้ครับบิ๊กโจ๊กเนี่ยได้การปั่นเปิดใจหากลูกน้องเนี่ยทำผิดจริงก็ไม่มีละเว้นแต่มั่นใจทีมงานเผยไม่หนักใจย้ำไม่ใช่แคนดิเดตนะครับผบ.ตร.นะครับจากกรณีที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนนะครับสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบก.สอท.เนี่ยนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและคอมมานโดพร้อมนะครับหมายค้นเข้าทำการตรวจค้นนะครับบ้านพักของทีมงานพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.พร้อมกับเข้าทำการตรวจค้นนะครับ30 จุดเป้าหมายในพื้นที่ 6 จังหวัดจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 11 ราย จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับอยู่ในที่พักและปฏิเสธการเข้าตรวจค้นโดยอ้างว่าเป็นรองผบ.ตร.ทั้งนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ให้ข้อมูลสั้นๆว่ามีตำรวจเข้าตรวจค้นแต่ตนยังไม่ทราบว่าตรวจค้นเรื่องอะไรและโยงไปถึงเรื่องอะไรแต่ทีมตำรวจที่เข้าตรวจค้นแจ้งว่าไม่ทราบว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านพักของตนจากนั้นพลตำรวจโทวรวัฒน์วัดนครบัญชาเนี่ยนะครับผบช.สอท.เดินทางมาพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์แล้วเพื่อแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับวันที่ 25 กันยายน 256 เนี่ยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยมีการเปิดเผยว่าสำหรับกรณีที่ศาลออกหมายจับผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเมื่อมีหมายจับมาลูกน้องของตนก็ต้องชี้แจงต่อศาลถึงที่มาที่ไปของเงินว่าคือเงินอะไร ในส่วนของตนนั้นถ้าลูกน้องนะครับทำผิดก็ต้องไม่มีการละเว้นเมื่อถามว่าแสดงว่ามองว่าอาจจะมีลูกน้องกระทำความผิดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าไม่มีนะครับตนมองว่าลูกน้องไม่มีการกระทำความผิดยังมั่นใจในลูกน้องและเราทำงานด้วยกันมานานนะครับเมื่อถามว่าหนักใจหรือไม่ในช่วงใกล้แต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่ด้วยนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าตนไม่ได้หนักใจเพราะไม่ใช่เป็นแคนดิเดตแต่ต้องไปดูว่าเรื่องของกฎระเบียบต่างๆเมื่อถามว่ามองเป็นเรื่องของการเตะสกัดนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าไม่ได้มองเป็นการเรื่องของการสกัดแต่ตำรวจไซเบอร์ทำตามหน้าที่แต่ก็ต้องให้ความร่วมมือเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าใครผิดนะครับก็ว่าก็ค้นได้หากเป็นบ้านของนะครับรองผบ.ตร.ผิดก็ต้องค้นได้ก็ต้องทำให้โปร่งใสเราก็ให้ความร่วมมือนะครับเมื่อถามว่าตอนแรกไม่อนุญาตให้ค้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้กล่าวว่าตนเป็นรองผบ.ตร.
ดังนั้นการจะเข้าตรวจค้นบ้านของตนต้องให้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงมาวันนี้นะครับผบช.สอท.มาเองผมก็มั่นใจนะครับเมื่อถามว่าหนักใจในพยานหลักฐานที่อาจจะเชื่อมโยงมาถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าไม่ได้หนักใจนะครับตนไม่ได้มีเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วเพราะตอบได้ทุกเรื่องเมื่อถามว่าตำรวจไซเบอร์ชี้แจงหรือไม่ว่าในการตรวจค้นนะครับ5หลังในวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้กล่าวว่านะครับเขาก็บอกว่ามาค้นสิ่งผิดกฎหมายนะครับตนก็นำเข้าไปค้นเองเมื่อค้นแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้คือเป็นการให้สัมภาษณ์นะครับของพลตำรวจเอก สุรเชษฐ์หักพานนะครับโดยสื่อนะครับให้สัมภาษณ์โดยสื่อเดี๋ยวเราไปฟังการให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็ในช่วงจังหวะเวลาที่เข้าไปตรวจค้นแล้วก็การให้สัมภาษณ์ของนะครับพลตำรวจโท วัดนครบัญชาด้วยนะครับพลตำรวจโทวรวัฒน์นะครับวัดนครบัญชาเนี่ยนะครับว่ามีการให้สัมภาษณ์เดี๋ยวเราไปฟังการให้สัมภาษณ์ตรงนี้ก่อนครับอันนี้ครับ
นะครับ นะ คุณค้นผมได้ไงออกหมายค้นได้ นี่ ผมไม่ค้น คุณกลับไปเลยไป คุณกลับไปผมไม่ค้น นะ ผมไม่ค้น
หนึ่งชักศพได้
เออ
ขัดขวางใช่ไหมเดี๋ยวกูคุยเอง
ใช่ใช่ เออ
ดูทีมโอ ครับ ได้ครับ แสดงความสนใจเขาเห็นนะครับนะครับก็ เพราะว่าก็ทราบว่าวันนี้ได้มีการออกหมายจับลูกน้องผมไปหลายคนนะครับนะก็ไม่เป็นไรก็ เมื่อมีหมายจับนะก็ต้องแสดงความสนใจนะครับนะเพราะฉะนั้น ในการออกหมายค้นวันนี้ก็ผมก็นำทางการตรวจค้นเองนะครับนะก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ส่วนที่ออกหมายจับนะลูกน้องผมใครที่ถูกออกหมายจับก็ต้องไปต่อสู้คดีเอานะครับนะคือไอ้เว็บพนันหรือคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ผมเกี่ยวข้องในเรื่องการปราบปรามอย่างเดียวนะครับนะผมไม่เคยรับเงินพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็ต้องเรียนตรงๆนะครับนะแต่ไม่เป็นไรเมื่อวันนี้มีหมายจับหมายค้นเราก็ต้องให้ความร่วมมือนะครับนะก็ปฏิบัติตามหมายนะครับ คือเรื่องไอ้เงินเข้าบัญชีต่างๆเนี่ย มันไม่มีหรอกครับที่เงินไปเข้าบัญชีลูกน้องผมอะไรต่างๆนะครับผมก็มั่นใจว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่า อันนี้เมื่อมีหมายจับของศาลก็ต้องไปอธิบายให้ได้ว่าเงินมันกินเงินคืออะไรนะครับมันก็เป็นเรื่องลูกน้องผมที่ต้องไปอธิบายนะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนของผมเนี่ยเมื่อลูกน้องทำผิดนะก็ต้องเรียกว่าลูกน้องตัวเองทำผิดก็ต้องไม่ละเว้นนะครับนะ
แสดงว่าใช่ไหม
ไม่มีผมมองว่าลูกน้องผมนั้นไม่มีเรื่องการผิดในลักษณะแบบนี้นะครับนะผมก็ยังมั่นใจในลูกน้องผมอยู่นะครับเพราะเราเป็นชุดทำงานกันมานานนะครับนะถ้ามันผิดมันก็คงผิดไปนานแล้วนะครับนะมันก็ไม่ได้มาผิดในช่วงนี้นะครับไม่ผมไม่หนักใจเพราะว่าผมไม่ได้เป็นแคนดิเดตอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่ามันก็ต้องไปดูในเรื่องของระเบียบต่างๆนะครับนะก็ผมไม่ได้มองเป็นเรื่องการสกัดเป็นเรื่องที่สทก็ทำตามหน้าที่นะครับเมื่อเขาทำตามหน้าที่เราต้องให้ความร่วมมือนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าใครผิดก็ค้นได้นะครับนะบ้านรองผบ.ผิดก็ต้องค้นได้นะครับก็ต้องให้ความโปร่งใสนะครับนะผมก็ให้ความร่วมมือผมอย่างนี้คือผมเป็นรองผบ.ตร.เพราะฉะนั้นการจะมาค้นบ้านผมต้องให้ผู้บัญชาการระดับสูงมานะครับนะวันนี้ท่านผู้บัญชาการมาเองผมก็เชื่อมั่นนะครับนะไม่กังวลใจครับเพราะว่าผมไม่มีเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับนะก็ ผมตอบได้หมดทุกคำถามนะครับนะ ก็เขาบอกว่ามาค้นสิ่งผิดกฎหมายนะครับเมื่อผมก็นำทางตำรวจค้นเองนะครับนะเมื่อค้นแล้วไม่มีก็คือไม่มีนะครับนะครับ โอเคนะฮะนะโอเคครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับท่าน จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องของชุด PCT ของตร.นะครับ ซึ่งมีการขยายผลจากการจับกลุ่มเว็บพนันนะครับ แล้วก็ชุด PCT เนี่ยก็ได้ให้ทาง มีการสืบสวนสอบสวน แล้วก็ทำหนังสือมาขอกำลังนะครับขอกำลังสนับสนุนจากสทนะครับซึ่งเราเป็นหน่วยสนับสนุนเราก็ให้กำลังในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ซึ่งวันนี้เห็นทราบว่ามันก็มีการปฏิบัติการทั่วประเทศเหมือนกัน แต่ว่าเราก็เป็นส่วนสนับสนุนในฐานะที่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญและเป็นหน่วยสนับสนุน เราก็ให้กำลังมา เพียงแต่ว่าวันนี้ที่ผมมาเพราะว่าท่านรองผบ.ตร.นะครับก็อยากให้ผู้บัญชาระดับสูง ซึ่งอยู่ใกล้เคียงนะครับก็มาพบนะครับผมก็เดินทางมาด้วยตนเองแล้วก็มาทำการตรวจค้นนะครับ
ทำไมถึงต้องมีการตรวจค้นทางบ้านของท่านสุรเชษฐ์ครับมันมีข้อมูลเกี่ยวข้องกับเว็บพนันอะไรยังไง
เดิม จริงๆจริงๆถ้าตามข้อมูลเนี่ยผมไม่ทราบรายละเอียดนะครับแต่ข้อมูลเบื้องต้นในการตรวจค้นเนี่ยก็คิดว่าไม่ใช่ที่พักอาศัยของท่านอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าน่าจะมีผู้ต้องหาตามหมายจับบางท่านเนี่ยพักอาศัยอยู่ นะครับเป็นการปฏิบัติหน้าที่นะครับในการที่จะได้ตัวผู้ต้องหาและได้พยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
ตรงนี้มีผู้ต้องหาตามหมายจับกี่ท่านนะครับที่
อันนี้ไม่รายละเอียดไม่รู้เลยนะครับเพียงแต่ว่าขอกำลังมา8ชุดหรืออะไรเนี่ยครับเราก็ส่งกำลังไป
ครับการตรวจค้นนี่ในบ้านของท่านสุรเชษฐ์ได้เจอข้อมูลหลักฐานพยานอะไรที่จะเอาไป ดำเนินคดีได้ไหมครับ
จริงๆพอตรวจค้นท่านนำตรวจค้นเองก็เพิ่งทราบว่า นี่เป็นที่ที่เป็นอาคารที่ท่านครอบครองอยู่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ก็ยังไม่เจออะไรนะครับไม่เจอนะครับ
เห็นว่ามีเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์อ่ะท่านอันนี้
อันนั้นเป็นเรื่องของเดิมเนี่ยคือคิดว่าผมว่าในรายงานสืบสวนในการสืบสวนเนี่ยก็น่าจะเพื่อหนึ่งเจอบุคคลตามหมายจับ สองเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการทำหมายนะครับซึ่ง การขอหมายเองการที่จัดชุดกำลังเองจัดคนชี้เป้าเองก็เป็นเรื่องของหน่วยนะครับ ซึ่งมีหน่วยร่วมปฏิบัติหลายหน่วยเหมือนกันทั้งชุด PCT ของตร.ทั้ง นครบาลทั้งปส.นะครับก็เพียงแต่ว่าเราเนี่ยสท.เป็นหน่วยหนึ่งที่สนับสนุนภารกิจนี้นะครับ
นี่แหละครับคือการให้สัมภาษณ์นะครับของนะครับ ทั้งสองคนนะครับทั้งสองคนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานและนะครับพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะครับก็ ล่าสุดนี้นะครับว่านะครับผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยเผยนะครับ เผยมูลเหตุเนี่ยเผยเหตุเนี่ยที่เข้าค้นบ้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเพื่อจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับและหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันตัวเองและลูกน้องเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องในการกระทำความผิดนะครับ พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนนะครับสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเปิดเผยภายหลังการเข้าตรวจค้นบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในเช้าวันนี้ว่าเป็นการขยายผลจากการจับกุมเว็บไซต์พนันออนไลน์โดยชุดของ PCT เนี่ยของงานตำรวจแห่งชาติ ทางตำรวจไซเบอร์ได้ส่งกำลังสนับสนุนตามที่ร้องขอซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการเปิดปฏิบัติการตรวจค้นสถานที่หลายแห่งทั่วประเทศซึ่งเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์โดยสาเหตุที่ต้องตรวจค้นบ้านพักของเราผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อติดตามจับกุมนะครับผู้ต้องหาตามหมายจับที่คาดว่าอาจจะพักอยู่ในบริเวณนี้และเมื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมส่วนสาเหตุที่วันนี้ตนเองต้องเดินทางมาด้วยเนื่องจากรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องการให้มีผู้บังคับบัญชาระดับสูงร่วมด้วยแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดในคดีมากนักนะครับโดยนะครับจากการตรวจค้นพบว่าบริเวณบ้านที่ตรวจค้นนี้นะครับเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเป็นของนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้งหมดแต่ยังไม่พบหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับก็รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเปิดเผยว่าได้แสดงความบริสุทธิ์ใจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปทำการตรวจค้นและได้นำนะครับตรวจค้นบ้านทุกหลังด้วยตนเองยังไม่พบหลักฐานที่เกี่ยวข้องในการกระทำความผิดนะครับและสาเหตุและสามารถชี้แจงได้พร้อมยืนยันว่านะครับตนเองเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์นอกจากจะสืบสวนปราบปรามเท่านั้น หลังจากนี้ก็จะทำงานตามปกติส่วนผู้ใต้บังคับบัญชาหากพบว่ากระทำความผิดก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายส่วนกรณีที่มีข้อมูลว่ามีผู้ใต้บังคับบัญชา5นายที่ถูกออกหมายจับเนื่องจากมีเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์นั้นยังไม่ทราบว่ามีความเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์อย่างไรและจะต้องชี้แจงนะครับและต้องให้ไปชี้แจงข้อเท็จจริงกับศาลแต่ส่วนตัวยังเชื่อว่าผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ได้กระทำความผิดนะครับเพราะนะครับทำงานร่วมกันมาอย่างยาวนาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าไม่ได้หนักใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยและก็ไม่ได้มองว่าเกี่ยวข้องกับการคัดเลือกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่จะมีการประชุมคัดเลือกในวันที่27 กันยายนนี้ มองว่าเป็นการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนที่ในช่วงแรกไม่อนุญาตให้เข้าตรวจค้นนั้นเนื่องจากตนเองเป็นผู้บัญชาการเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงต้องให้มีผู้บังคับบัญชาระดับสูงมาร่วมพิจารณาด้วยนะครับทั้งนี้รายงานว่าในวันที่มีการปิดล้อมนะครับตรวจค้น30 จุดนะครับพื้นที่6จังหวัดคือกรุงเทพมหานครสมุทรปราการเพชรบุรีขอนแก่นอุดรธานีและสระบุรีบิ๊กโจ๊กตอบสื่อระหว่างเจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจค้น พลตำรวจเอกนะครับสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าเมื่อมีหมายจับมาก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจและปฏิบัติตามขั้นตอนของศาลโดยในการออกหมายค้นวันนี้ตนเป็นคนนำไปตรวจค้นเองนะครับจากการตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรดังนั้นวันนี้ใครที่ถูกออกหมายจับก็จะต้องเข้าไป ต่อสู้นะครับส่วนเรื่องของเกี่ยวข้องกับเว็บพนันและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตนเกี่ยวข้องในส่วนของการปราบปรามคดี ทั้งนี้ได้รับรายงานว่ามีลูกน้องของพลตำรวจ ของตนเนี่ยถูกออกหมายจับ 5-6 นายโดยโดนข้อหาเรื่องของเว็บพนันทั้งหมดเบื้องต้นจะมีการไปชี้แจงข้อเท็จจริงให้ได้นะครับขณะนี้ตนยังไม่ได้ทราบสาเหตุว่าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันได้อย่างไรยืนยันว่าจะยังคงทำหน้าที่ตามปกติเพราะยังมีหน้าที่ที่ต้องทำอยู่ก็คือว่านะครับถึงแม้กระทั่งจะโดนตอนนี้แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันยังไม่ได้ชัดเจนว่าจะทำผิดหรือไม่ทำผิดก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำงานปกติครับก็ในเรื่องของการต่อสู้ก็ไปต่อสู้กันลูกน้องที่ทำผิดก็ต้องไปต่อสู้นะครับเมื่อมีออกหมายจับก็ต้องเคารพนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้น เปิดรายชื่อเนี่ย8ตำรวจลูกน้องบิ๊กโจ๊กโดนออกหมายจับนะครับตามรวบนะครับยศใหญ่เนี่ยยศใหญ่สุดนะครับก็คือ8นายตำรวจยศใหญ่สุดเนี่ยเป็นพันตำรวจตรีนะครับพลตำรวจตรีไม่ใช่พันตำรวจตรีพลตำรวจตรียศใหญ่สุดเนี่ยคือพลตำรวจตรีแล้วก็มีถึงพันตำรวจเอกด้วยนะครับเป็นทั้งพลตำรวจตรีและพันตำรวจเอกเปิด8รายชื่อนะครับลูกน้องบิ๊กโจ๊กเนี่ยโดนออกหมายจับตามรวบเผยบางนายเนี่ยยังหลบหนีอยู่นะบางนายยังหลบหนีอยู่เนี่ยหลังตำรวจบุกเข้าตรวจค้นบ้านพักของบิ๊กโจ๊กกลางกรุงจากกรณีกองบัญชาการตำรวจสืบสวนนะครับสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบก.สอท.เนี่ยนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและคอมมานโดนะครับพร้อมหมายค้นเข้าทำการตรวจค้นบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตรพร้อมกับเข้าทำการตรวจค้นอีก30จุดเป้าหมายในพื้นที่6จังหวัดนะครับ จับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด11ราย นะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์อยู่ที่บ้านพักและปฏิเสธการเข้าตรวจค้นโดยอ้างว่าเป็นรองผบตรทั้งนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ให้ข้อมูลสั้นๆว่ามีตำรวจเข้ามาตรวจค้นแต่ตนยังไม่ทราบว่าตรวจค้นเรื่องอะไรและโยงไปถึงเรื่องอะไรแต่ทีมตำรวจก็เข้าตรวจค้นแจ้งว่าไม่ทราบว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านพักของตนจากนั้นนะครับ พลตำรวจโทวรวัฒน์วัดนครบัญชาเนี่ยผบช.สท.เดินทางมาพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์แล้วแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับเมื่อวันที่ 25 นะครับกันยายนเนี่ยพลตำรวจโทวรวัฒน์วัดนครบัญชาเนี่ยผบช.สท.ได้เปิดเผยภายหลังเข้าร่วมการตรวจค้นบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ว่าเป็นการขยายผลการจับกุมเว็บไซต์พนันออนไลน์โดยชุดนะครับ PCT ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางตำรวจไซเบอร์ได้ส่งกำลังสนับสนุนร้องขอซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับเปิดปฏิบัติการตรวจค้นสถานที่หลายแห่งทั่วประเทศนะครับที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ พันตำรวจโทวรวัฒน์กล่าวว่าสาเหตุที่ต้องตรวจค้นบ้านของรองผบตรเพื่อติดตามการจับกุมนะผู้ต้องหาตามหมายจับที่คาดว่าอาจจะพักอยู่ในบริเวณนี้นะครับและเพื่อจะรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมส่วนสาเหตุที่วันนี้ตนเองต้องเดินทางมาร่วมด้วยนะครับเนื่องจากนะครับรองผบตรต้องการให้มีผู้บังคับบัญชาระดับสูงร่วมด้วยแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดในคดีนี้มากนักนะครับจากการตรวจค้นพบว่าบริเวณบ้านที่ตรวจค้นนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของรองผบตรทั้งหมดแต่ยังไม่พบหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดรายงานข่าวแจ้งว่าจากการตรวจค้นได้มีการออกหมายจับตำรวจ8นายโดยจับกุมได้แล้วบางส่วนซึ่งทั้งหมดเป็นตำรวจใต้บังคับบัญชาของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับสำหรับตำรวจที่ถูกออกหมายจับประกอบไปด้วยนะครับ พลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์ผบก.สผร.นะครับพบน.นะครับพันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัยนะครับผู้กำกับการตม.จันทบุรีนะครับพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยนะครับรองนะครับผบก.สสพ.4นะครับพันตำรวจโทนะครับคลิตนะครับปิยะเกตรองผบก.สสพ.สำโรงเหนือนะครับพันตำรวจเอกอาริศคูประสิทธิ์รัตน์นะครับผบก.ตม.จังหวัดสะเซิงเซา พันตำรวจตรีนะครับชานนท์อ่วมทรนะครับนตร.รองผบตร.นะครับ10ตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแววนะครับผบ.หมู่สายตรวจ กลุ่มงานสายตรวจ1นะครับกก.1 บกจร.และ10ตำรวจเอกนะครับอภิสิทธิ์ คนยงนะผบ.หมู่ป สภ.บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราอันนี้คือเป็น8รายชื่อนะครับที่ออกมาณตอนนี้ว่านะครับใครบ้างที่โดนจับเนี่ยซึ่งเป็นนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊กทั้งนั้นซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกันและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าวันนี้ถ้าเราจะดูกันจริงๆก็คือเป็นชุดปฏิบัติการของ PCT นะครับ PCT แต่ว่านะครับบช.สอท.นะครับคือเป็นคนสนับสนุนนะครับสนับสนุนกำลังพลเข้ามาตรวจค้น ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้จะติดเขาเรียกว่าอะไรจะ ข้องเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กหรือเปล่าหรือยังไงก็ต้องตรวจสอบกันแต่เรื่องนี้บอกได้เลยครับว่าต้องติดตามกันยาวๆแน่ๆนะครับ และล่าสุดนี้นะครับก็มีข่าวออกมาว่าเศรษฐาเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาเนี่ยเตรียมตั้งคณะกรรมการสอบทีมงานบิ๊กโจ๊กเอี่ยวพนันออนไลน์นะครับก็เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เป็นถึงเรื่องของนะครับรองนะครับผบ.ตร.ครับรองผบ.ตร.เนี่ยแล้วลูกน้องรองผบ.ตร.เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบนะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับเผยได้รับรายงานนะครับจากตำรวจไซเบอร์เนี่ยค้นบ้านทีมงานบิ๊กโจ๊กเอี่ยวพนันออนไลน์เตรียมตั้งคณะกรรมการดึงคนนอกเข้าร่วมสอบล้างบางโอ้โหเยี่ยมครับ เป็นสิ่งที่ดีครับดึงคนนอกเข้ามาเลยครับอย่าเอาตำรวจสอบตำรวจเพราะตำรวจสอบตำรวจก็ได้ตำรวจครับนะครับตำรวจสอบตำรวจก็ได้ตำรวจเหมือนเดิมครับเอาคนนอกเข้ามาครับเมื่อเวลา 9:35 น.ของวันที่ 25 กันยายนนะครับที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินายเศรษฐาทวีสินเนี่ยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์กรณีตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอท.เนี่ย หรือตำรวจไซเบอร์นะครับนำหมายค้นเข้าตรวจค้นบ้านพักทีมงานพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติภายในหมู่บ้านย่านวิภาวดีรังสิตกทมหลังพบมีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกับพนันออนไลน์ว่าตอนนี้ได้รับรายงานแล้วนะครับเนื่องจากรายงานยังไม่มีการขยายผลโดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่ระหว่างการดำเนินการสืบสวนสอบสวนอยู่แต่เดี๋ยวจะมีการตั้งคณะกรรมการด้วยเพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่มาก ผู้สื่อข่าวก็ได้ถามว่าเบื้องต้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีได้สั่งการอย่างไรหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่ายังไม่ได้สั่งการเพราะยังสั่งไม่ได้เนื่องจากยังไม่ทราบข้อมูลทั้งหมดแต่ได้มีดำริไว้กับที่ปรึกษาว่าน่าจะมีการตั้งคณะกรรมการที่มีบุคคลที่ไม่ใช่ข้าราชการตำรวจร่วมอยู่ด้วยนะครับเพราะปัญหานี้มันเรื่องใหญ่มากแล้วนะครับผูกพันกับหลายๆเรื่องทั้งนี้ต้องขอดูข้อมูลอีกทีและต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องฝันและกำลังใจของพี่น้องประชาชน เมื่อถามว่าถือเป็นเรื่องหนึ่งในของนโยบายในการฝาดล้างผู้มีอิทธิพลด้วยหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าแน่นอนควบคู่กับการที่นายอนุทินชาญวีรกุลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพูดด้วยซึ่งก็ต้องดูด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่าย เมื่อถามว่าจะเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าไม่แน่ใจอาจจะต้องดูความเกี่ยวข้องทั้งหมดเมื่อถามว่าสัปดาห์นี้จะเสร็จหรือไม่ในการเคาะรายชื่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่นายเศรษฐากล่าวว่าตามกำหนดคือวันที่27กันยายนนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือหน่วยงานไหนก็แล้วแต่นะครับที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยมันสมควรจะตั้งคณะกรรมการคนนอกเข้ามาไม่ใช่วันนี้ตำรวจนะครับสอบตำรวจก็จะได้ตำรวจสวสอบสวก็ได้สวสสสอบสสก็ได้สสนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมันต้องเอาคนนอกเข้ามาช่วยกันตรวจสอบเป็นสิ่งที่ดีก็อย่างที่บอกว่าวันนี้บิ๊กโจ๊กเองในการปฏิบัติหน้าที่ตามข่าวที่ออกมาเราก็เห็นผลงานของบิ๊กโจ๊กมาเยอะแยะมากมายแต่ข่าวเรื่องของการที่ลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับเข้าไปพัวพันกับเรื่องของการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายเนี่ยมันก็มีข่าวมาสักระยะหนึ่งอยู่แล้วนะครับตอนนี้มันก็เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นและเจ้าหน้าที่ชุด PCT ที่เข้าไปตรวจค้นและมีการออกหมายจับนะครับออกหมายจับซึ่งแน่นอนครับว่าการออกหมายจับเนี่ยหลายๆคนก็มีถามว่าเอ๊ะไปตรวจค้นที่บ้านบิ๊กโจ๊กเพราะบิ๊กโจ๊กเนี่ยมีความสำคัญหรือเปล่าสำหรับผมผมมองว่าวันนี้นะครับการออกหมายจับก็คือต้องการที่จะออกหมายจับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับและก็คิดว่าที่เนี้ยแหล่งที่พักเนี่ยนะครับเป็น แหล่งกบดานของ ตำรวจเหล่านี้เพราะตำรวจทั้ง8นายเนี่ยตอนนี้จับได้บางส่วนบางส่วนก็ยังหลบหนีอยู่เพราะฉะนั้นเขาก็คิดว่าคงจะหลบหนีอยู่ที่นี่หรือเปล่าหรือก็เข้ามาตรวจสอบนะครับเข้ามาตรวจแต่พอมารู้ว่าเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊กก็เลยมีการตรวจค้นและผลสุดท้ายก็ไม่เจอเพราะอย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่โดนออกหมายจับเนี่ยมีทั้งหมด8คน แต่จับได้แค่บางส่วนแต่บางส่วนก็ยังหลบหนีอยู่นะครับก็เดี๋ยวยังไงก็แล้วค่ะข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่แน่นอนมีอะไรนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้ามีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ